สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อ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 กินข้าว เรียบร้อยหมกหัวปลีเรียบร้อยแล้วพี่น้องมามามา แซ่บๆต้องกัน สุดแรกสุกไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะสองสุดบ่ทันได้สุก
20หมก <laughs> แจกเพื่อนบ้านไปละ สอง เดี๋ยวจะโทรหาเพื่อนบ้านอยู่แต่ฝนตกพรุ่งนี้เช้าค่อยแจก
เจียวบองเขาห่อนๆ พออบพออบ เปิดพออบยำอะไรเนี่ยพอนั่งโมล่าเลย
นี่พ่อ อยากได้ไม่เหรอลูกโดนนะถามหา
นี่ไงอยู่นี่ก็มี3-4ลูก
ถามหากันค่ะ
แบบไร
ใส่กล้อง ใบอีกูดใบอีกูด
เอามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเชียร์คลิปใหม่ๆนะพี่น้องเด้อกดติดตามด้วย นะครับเด้อ แซ่บหลายสุดยอด
เนาะ
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย
ใครทำเนาะคือใส่แบบค่ะ
ผมว่า อยู่ที่คนตำเครื่อง
คนตำเครื่องใช่ไหม จำไว้นะไอ้คนตำเครื่อง จะใช้ให้ตำอีก
คนตำเครื่องแซ่บก็เลยแซ่บ ผมบักแป้น ใส่กับแจ่วบอง เอ้ยต่อกันนะ
ลูกโดด
แซ่บร่วมกันพี่น้อง แซ่บนะ
ทั้งร้อนทั้งแซ่บ
หอมเผ็ดแซ่บ ทั่ว ไปแล้วขอจ้องจานละ
อิ่มละ เอาหมกอีกไหมพ่อ
พอแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว สดหอดแก้ว นี่ชื่อสดแก้วบอง
รสผักดอง
ของหวานตั้งแต่
ตู้ แตงโม
ของหวานเนาะแตงโมอ่ะ แตงโมมากินแบบ
พ่อลูกโดดลูกโดด พ่อลาพี่น้องไป
เดี๋ยวแตงโมมากินกันของหวานมากินกัน ไป แซ่บผักแซ่บแน่พี่น้อง ของหวานมาแล้ว
เคลียร์พื้นที่
สดๆมามาพี่น้อง แซ่บๆน้องกัน โอ้ใส่มือหยิบเลยล่ะ
ไม่มีใครเห็นด้วยหรอกกินแต่สองคนเรา
กินกับข้าวแซ่บเลยพี่น้อง เนี่ยแตงโม หวานกินกับข้าวแซ่บ ไปนะครับ อยู่ดีไม่แห้งทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย